ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ โอ้ ดินอย่างแข็งเลย ดินแข็งครับ ขนาดดินทรายนะเนี่ย แข็งโป๊กเลย ขุดไม่ได้สวยเลย อู้ มันไปลึกขนาดนั้นแล้วนะ ยังแข็งกรูกกรูกเลย ไม่เข้า ถ้าดินหน้าฝนนี่ วันหนึ่งนี่เสร็จเลย ลำบากรถมากเลย ธรรมดานี่หลุมปลูกกล้วยนี่ ปุ้งกี๋เดียวครับ จบ อุ๊ย จบเลย แต่นี่ไม่ได้ครับ ไม่เข้า หลุมหนึ่งนี่ก็ต้องใช้เวลา อันนี้ก็ใช้เวลาเกือบ โอ้ นานครับ ขุดมานี่ ได้หลุมนี้ นี่ อ่อนหน่อย ตรงนั้นนี่ ไม่ไหว นี่ ออด ดู มันจะแข็งอะไรปานนี้ โอ้ย ขนาดลึกเกือบเมตรแล้วยังแข็งโป๊กเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ นี่ตรงแถวๆ บ้านหัวแรดครับ นี่ตรงข้างหน้านี่ก็ฟาร์มวัว ไปข้างหน้าฝั่งนู้นนี่ก็โรงโม่ มันจะแข็งอะไรปานนั้น โอ้ย อย่างยับเลย โอ้ย ดินนี่ไม่มีเปียกเลยนะ แห้ง ยับเยินเลยงานนี้ พรุ่งนี้จะสู้ต่อไหม แข็งโป๊กเลย โอ้ย ธรรมดามันน่าจะแข็งสักประมาณ 30-40 เซนนะ โอ้โห เสียงไฮดรอลิกนะ ปรืดปรืดปรืดเลย ก็ฝากกดติดตามนะครับ โอ้ สู้หรือไม่สู้